ด้วยพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกยุคทุกสมัย ดำเนินมาจนถึงรัชสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ใต้ร่มพระบารมีพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นหลักชัยให้ทุกเหล่าทัพ ได้ดูแลปกป้องประชาชนชาวไทยและแผ่นดินไทยดังสะท้อนพระราชกรณียกิจทางด้านทหารณยุทธภูมิบ้านหมากแข้งตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทุกวันนี้ยังอยู่กลางดวงใจของประชาชนชาวไทยมิลืมเลือน ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์และพระแสงขรรค์ชัยศรีหนึ่งในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์สัญลักษณ์แห่งองค์ราชาธิบดีสื่อถึงพระราชภาระหน้าที่ที่สำคัญขององค์พระมหากษัตริย์นั่นคือทรงเป็นจอมทัพไทยผู้ปกป้องราชอาณาจักรและปวงประสบกนิกรให้มีความปลอดภัยมั่นคง ซึ่งหากย้อนกลับไปบนเส้นทางแห่งพระราชกรณียกิจทางด้านการทหารในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเตรียมพระองค์เพื่อเป็นพลังพัฒนาผืนแผ่นดินไทยทรงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากประเทศอังกฤษ และในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเข้ารับการศึกษาและสำเร็จการศึกษาด้านการทหารจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลีย ยิ่งกว่านั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแสดงถึงวีรกรรมอันหาญกล้าในเหตุการณ์ยุทธภูมิณฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่งในครั้งนั้นบ้านหมากแข้งได้ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปิดล้อมราษฎรได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถประกอบอาชีพได้และด้วยพระราชฤทัยห่วงใยถึงความปลอดภัยของราษฎรพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งโดยขณะที่เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งกำลังร่อนลง ยังไม่ทันสกีจะแตะพื้น พระองค์ได้เสด็จลงและวิ่งโถมเข้าหาที่กำบังอย่างหาญกล้า พร้อมกันนั้นยังได้เสด็จไปยังหลุมบุคคลรอบฐานปฏิบัติการ ส่งให้คำแนะนำกับทหารถึงวิธีการวางกำลัง การจัดฐานปฏิบัติการ และการวางแผนระบบการป้องกันตนเอง อีกทั้งทรงนำกำลังพลชุดปฏิบัติการออกลาดตระเวน โดยพระองค์ทรงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดด้วยพระองค์เอง คืนนั้นพระองค์ได้ทรงประทับแรมที่ฐานปฏิบัติการในหลุมบุคคล ทรงปฏิบัติพระองค์เช่นเดียวกับกำลังพลทหารทุกนาย ทรงเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหาร จนสามารถนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่บ้านหมากแข้งได้สำเร็จ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธาน งานวันราชวัลลภครบรอบปี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ กองบังคับการกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์
ข้าพระพุทธเจ้า
คำปฏิญาณที่ท่านได้กล่าวต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางผู้มีเกียรติในที่ประชุมนี้เป็นคำสัตย์สัญญาที่มีค่าและมีความหมายอันลึกซึ้งหนักแน่นด้วยเป็นสัจวาจาของชายชาติทหารที่แสดงความจงรักภักดีอันแน่วแน่ในพระมหากษัตริย์และในชาติบ้านเมือง
พระบรมราโชวาทพระราชทานในวันนั้น ได้สะท้อนให้เห็นถึงพระราชฤทัยมุ่งมั่น ในการเสริมสร้างเกียรติศักดิ์ของความเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ซึ่งได้สะท้อนผ่านการแสดงทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam โดยหน่วยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับบัญชาสูงสุดและด้วยพระบรมเดชานุภาพในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ได้เป็นประหนึ่งสายใยแห่งแผ่นดิน ดูแลปกป้องรักษาอธิปไตย เอกราชแห่งความเป็นไทย ได้อย่างมั่นคงสืบต่อไป
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงรักษาไว้ซึ่งความเป็นไทย ทรงสร้างความมั่นคงให้กับคนไทยและพื้นแผ่นดินไทย พระราชกรณียกิจของพระองค์นำมาสู่ความรู้รักสามัคคี ทรงเป็นจอมทัพไทย กลางหัวใจคนไทยตลอดไป สวัสดีค่ะ